ไปด้วยนะแฟนคลับทั้งหลายแหละ ไปด้วย และขอบคุณต้นและคชาที่มาร่วมด้วยเพราะว่าผมถือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างทีวี ดิจิทัลให้เป็นฟรีทีวีที่ทุกคนเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นไม่ว่าจะคนทำงานไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่บ้านเดินทางตลอดเวลาเพราะว่าข่าวสารจะมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันการตัดสินใจการทำงานความบันเทิงความเข้าใจเป็นคนฉลาดเป็นคนที่สามารถจะเข้าถึงทุกประเด็นที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้ได้และขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ Isuzu K-Bank Big C Neotech และ เทรนเน็ต ดอท คอม และพวกเราทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ ประธานเครือเนชั่นกรุ๊ปของเราค่ะ
และในลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญดรเนวิน
บรรยากาศนะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับบิ๊กซีของเราในวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านอย่างจริงใจอีกครั้งนะฮะแล้วก็คือผมก็คงต้องย้ำว่าบิ๊กซีนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ทางเนชั่นเห็นความสำคัญของบิ๊กซีแล้วก็ให้เรามีโอกาสได้ร่วมเป็นพันธมิตรในครั้งนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ทางคุณสุทธิชัยได้กล่าวมาคือเจตนารมณ์ของทางบิ๊กซีและเนชั่นเนี่ยสอดคล้องกันในหลายประการก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่คุณสุทธิชัยได้กล่าวไว้ เราเชื่อว่าการที่มีทีวีดิจิทัลแล้วการที่เนชั่นได้มองเห็นการไกลเกินไปกว่าทีวีดิจิทัลในการที่นำห้าจอมาพร้อมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างนี้เนี่ยถือเป็นการปฏิวัติด้านการสื่อสารครั้งสำคัญอันนี้ผมขอชื่นชมในครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยอย่างที่เรียนว่าคือบิ๊กซีเองมองว่าเราเนี่ยเป็นมากกว่าห้างค้าปลีก เราเป็นห้างที่ให้มาความสนุกสนานอย่างวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นตัวอย่างสำคัญซึ่งตอกย้ำเจตนารมณ์ของบิ๊กซีเราในการที่ดำเนินธุรกิจของเราเป็นห้างค้าปลีกเพื่อชุมชนมากกว่าห้างค้าปลีกให้ความสนุกสนานให้ความเป็นไทยนำทุกท่านเป็น one stop shopping service เหมือนกับที่เนชั่นพยายามจะตอบโจทย์ในแง่สื่อ มีทุกด้านไม่ว่าท่านจะควักกระเป๋าซ้ายหรือกระเป๋าขวาขึ้นมาก็สามารถจะเข้าถึงความเก๋าความลุ่มลึกแล้วก็การวิเคราะห์ข่าวซึ่งโดยตัวผมเองเนี่ยเป็นแฟนโดยส่วนตัวของทีมเนชั่นข่าวเนชั่นมาตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆนะครับก็ มาจนถึงขณะนี้แล้วนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอ ย้ำอีกครั้งกับทีมเนชั่นนะครับเราภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับ เกียรติจากทางทีมเนชั่นขอขอบคุณทีมงานเนชั่นที่มาหาเราคุณพี่แอฟอนงนาถนะครับน้องอ้อยซึ่งอาจจะนั่งจับอยู่แถวนี้นะครับซึ่งทำงานอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยนะฮะก็ขอบคุณมากขอขอบคุณทุกฝ่ายของ Big C นะครับทางฝ่าย Operation แล้วก็ฝ่ายพื้นที่พลาซ่า ที่ทำให้เหตุการณ์วันนี้และต่อๆไปอีก ยี่สิบเก้า สาขาเกิดขึ้นได้จริงทีมงานของผมคุณโจนะครับก็สุดท้ายก็ต้อนรับทุกท่านสู่บิ๊กซีอีกครั้งแล้วก็อีกทุกสาขาทั่วประเทศที่ทางทีมงานเนชั่นจะไปนะครับก็หวังว่าน้องคชาและน้องต้นและแฟนๆก็จะได้ไปเยี่ยมสาขาของเราอื่นๆด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โครงการคาราวานประสบความสำเร็จแล้วเรายืนหยัดที่จะอยู่เคียงข้างเนชั่นต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณคุณเนติธรนะคะเดี๋ยวยังคงอยู่บนเวทีนะคะแล้วในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสุทธิชัยหยุ่นขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวร่วมทำไปพร้อมๆกันนะคะอ้าวห้า
สี่
สามสอง
เชิญครับ